จ้ะ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน เหลืออะไรใครหย่อยคนเอ้ย มัดเข่าแต่เศร้า ตาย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  โอเค ทุกคน เอาแม่กระเป๋า ฮะอายกล้อง โอ้ อายกล้องมันจะได้ ผู้สาวได้สิแนมอายกล้องโอ้ยแดดบาดนี่ ไปไปพักเที่ยง ไป 11 โมงปลายแล้วไปไป ขึ้นมาคันหน้าคันหนทางเย็นเนี่ยมันจะดูลุ่มหลดล้มมันบ่ผ่าน ย่างเศร้าโบโบท่านผู้ชมเอ้ย มัดเข่า เริ่มมัดแต่ประมาณเวลาเท่าไหร่เนาะ ประมาณ8 โมงปลายๆ คนเข่ากองอยู่ท่านผู้ชมเลย เศร้าโบโบ ทีมงานหนุ่มๆพอดี5-6 ท่าน ช่วยกันมัด ตอนเขาก็ย่างขึ้น ที่พักเช้ามีแห้ง รับประทานอาหารเที่ยงน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ บรรยากาศถนน ทางแปลงหน้า ไป ทีนี้ มองป้ายโฆษณาเขาก็มี เด้ทุกคน เฮ้ย ทุ่งนาบ้านสวนของพี่ชาย ฮะ โมเดิร์นไนน์โมเดิร์น มินิ บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย 11 โมง 11 นาฬิกา ใกล้เที่ยงพอดี กำลังเมื่อยกำลังหิว ต้องไปเข้าน้ำช่วยหน้าช่วยตา นี่ หอดแล้ว หอดบ้านไปเลยหอดที่พัก นาย ตาเถอะ อย่าเป็นลม ขาม ตากินสมคักแค่ อะเมา อะเมา เด้อฮ้อน โอ้โธ่ยิงมายืด ยิงมายืด หัวหยืหัวหยืทุกคนเลย หาหมูช่วยหนาก่อน ล่างใช่ปะล่างน้ำน้องสานี่บ่ ช่วยหนาเนี่ยสบาย บ่เห็นดอกมันเป็นกล้องหน้าพี่ เห็นดอก เจ้าว่าสุมเจ้าอายขอได้สิไปถ่ายสุมเจ้าเนาะ จะอายทำไมกล้องซื่อๆ ใช่สาวนะ เขาบ่เห็นดอกเขาเจ้าบ่จักซ่องข่อย เถอะ หัวยิงหัวเหยือกน้ำน้องในล่างพี่น้องก็เย็นดี เธอมันยังมีนะมาให้เอากินดีกว่าจะมีแห้งบ่เจ้า เอาแล้ว เบิดเลยพะว่า เอาจะย่อขาไปจะคืนนี้ลอยนี่ ตีนกา ถ้าปัดอัน ดำปันตีนเป็ดแทน ต้องหาเกือบผ้าใบมาใส่เดี๋ยวนี้นี่ คุณนะ ต้องไปล้างน้ำกอกคนแบบนี้บ่ไหว ล้างน้ำกอกคนเลยท่านผู้ชมไปบ่ไหวเลยมันบ่ออก เฮ้ยปัดขึ้นปัดขึ้นนะ อากาศซะปัดเป็นใจแท้ ป๊าดทรงผมพี่น้องเอ้ย สุดยอดที่ได้ทรงผมเนี่ย โอเคก็เด้อทุกคนเดี๋ยวหาสวยหน้าสวยตากับพวกนะมันยิ่งมันยืด แล้วก็มาพักเที่ยงกินข้าวกัน เถอะ แน่นอนเรียบ้านหน่อยเนาะ นี่ห้องน้ำในตัวติดเอพร้อมแล้วจะไปตะนอน ใช่แล้วมึงเปิดน้ำนะ ฮะ ขันอ้าวนี่บ่ โอ้เปิดแล้วมันไหลมาเลยมันบ่ โอเคโอเคช่วยหน้าช่วยตาก่อน จึ๊บ ใช้ระบาดเนี่ย โอ้ โอเค เออ ให้เรื่องระบาดเนี่ย โอ้ย สวยหน้าสวยตาก่อนเด้อทุกคนเลยขนาดโมเดิร์นไนน์อัน โมเดิร์นมินิของพี้ชายเพิ่นคักอีหลี หัวเหนียวหัวหยอง อื้อหือ โอ้ย ขักตอนนี้เย็นก็จะอาบแท้เนี่ย โอเคก็เด้อ ขออนุญาตล้างหน้าล้างตา ก็ได้พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง อาบน้ำเช้ามีแฮงจักบาทก็กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ บัดโอเคพี่น้อง สำหรับผู้เข้ามารับชมก็ขออกใจหลาย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย